จำจี้มะเขือเปราะไปฉันได้เป็นคนแรก ว้าวฉันชอบของกินที่มีหมากฝรั่ง อืม สุดยอดไปเลย อร่อย ดูนี่สิ นี่มันเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มาก นี่ เธอมีเค้กของตัวเองนะ สุดยอดทั้งเค้กเป็นช็อกโกแลต เราโชคดีมากๆเอาล่ะมาหั่นเค้กกันเถอะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะกินนะ นี่มันอร่อยมากเลย อืม กลิ่นหอมหวาน แล้วก็รสชาติดียิ่งกว่า เป่าลูกโป่งเจ๋งๆได้ด้วย ว้าวดูสิยืดจังเลย มาแลกกันไหม อืม ไม่เอาอ่ะ งั้นเหรออืม มีไอเดียแล้ว เดี๋ยวฉันทำอะไรตลกตลกให้ดู ฮะ เธอมีหมากฝรั่งเต็มหน้าเลยตลกชะมัด ร็อกซี่ พอกันที เอานี่ไปเลย นี่ ดูเหมือนมีคนอยากมีเรื่อง พอกันทีนี่มันคือสงครามฮะ โอ้ นี่ ฮะ โอ้ นี่มันไม่ดีเลย ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ มาเป่ายิงฉุบกัน เฮ้ย ฉันได้เริ่ม โอ้ดูนี่สิหมากฝรั่งเต็มถังเลย มาลองกันเถอะ ว้าว มันยืดมาก เจ๋งอะ ฮะ เอออะไรไปอะไรหรือเปล่า ช่วยฉันด้วยฉันติด โอ้ไม่นะน่าสงสาร ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้น่ากลัวมาก ยังมีหมากฝรั่งอยู่ดีจัง
Come on!
ถึงตาฉันแล้ว ว้าวฉันได้นูเทลล่ามาถังใหญ่เลย ฉันอยากกินแบบไม่รู้จบ จนกว่ามันจะหมด อืม อร่อยจังเลย นี่มันสุดยอดมาก ฉันว่าไม่ใช้ช้อนแล้ว ดื่มจากถังไปเลยล่ะ ฮะ นี่มันสุดยอดสนุกจัง โอ้โอ้ อืม เพื่อน มากอดกันไหม ฮะ มาดูสิ น้ำพุสุดอลังการ ของฉันก็เหมือนกัน ใช้หลอดกันดีกว่า ว้าว สุดยอดเลย ลูกโป่งก็มีด้วย มาลองของฉันบ้าง อืม อร่อยเป็นบ้า เดี๋ยว ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้ว ดูนี่สิ เป่าลูกโป่งได้ด้วยล่ะ ด้วยหลอดแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ตอนนี้ก็ทำมาเป็นลูกโป่งรูปหมาน้อย เป็นไงล่ะเธอชอบหรือเปล่า อืม เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันทำอะไรได้ ฉันสามารถเอาช็อกโกแลตมาวาดได้บนน้ำแข็ง แบบนี้ ฮะ ดูสิ เจ๋งจังเลย แว่นตาแล้วก็หนวด โอ้โหอ๋ออืม แย่มาก ไม่มีทางได้กินหรอกของฉันเองอ๋อคนเจ้าเล่ห์ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน ฉันจะกินช็อกโกแลตสักหน่อยฮะ เพื่อนไม่ได้มองด้วย นี่ ร็อกซี่ เธอเป็นคนทำใช่ไหม เออ ไม่ใช่นะ งั้นก็เอาน้ำพุของเธอมาแบ่งให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยอ้าวไม่นะ หยุด เหนียวเหนอะหนะสกปรกไปหมดแล้ว ฮะ ตลกจัง ว้าว โค้กทั้งขวดทำมาจากช็อกโกแลต ต้องอย่างนี้สิ น่ากินจัง อร่อย โอ้เดี๋ยวนะ โอ้ย มีลูกกวาดซ่อนอยู่ข้างในด้วย โอ้ นี่ อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ อืม นี่มันวิเศษจริงๆ อร่อยมาก จะกินให้หมดเลย เออเพื่อน ว้าว ขอบคุณนะ ได้อยู่แล้ว อร่อยจังขออีกสิ เธอได้กินไปแล้วไง นี่ ไม่ตลกเลยนะ ช่างเถอะได้เวลาที่ฉันต้องลองหมากฝรั่งแล้ว ว้าว เจ๋งจังเลย อร่อยมาก ว้าว ดูนี่สิ ลูกโป่งออกมาแล้ว มัดไว้แบบนี้ ฮะ ฉันจะเป่าลูกโป่งอีกเยอะๆ แล้วก็มัดไว้ที่เก้าอี้ แล้วเราจะจัดปาร์ตี้กัน มันต้องสนุกมากแน่นอน แล้วก็เจ๋งมากๆด้วย สุดยอดไปเลยอะ แน่นอน ว้าว โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นนะฉันคิดว่าฉันกำลังจะลอย ร็อกซี่ช่วยฉันด้วย อะไรอะเธอจะไปไหน ฮะ ช่วยฉันด้วยแม่จ๋า มาดูกันเถอะ วู ว้าว ฉันขอเป็นคนแรกนะ ฉันมีเหรียญอยู่ด้วยล่ะ มาดูกันเถอะ ฉันอยากได้บาวตี้ ฮะ ใกล้แล้ว บิงโก ทำได้ เจ๋ง ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน ต่อไปฉันอยากได้มิลกี้เวย์ อืม อร่อยจัง ดูสิว่าฉันมีช็อกโกแลตเยอะแค่ไหน ตอนนี้ฉันคือซูเปอร์ฮีโร่ฮะ นี่มันเยี่ยมมาก งั้นก็ถึงตาเธอแล้ว อืมแต่ฉันไม่มีเหรียญเลย จะเอาหมากฝรั่งออกมาได้ยังไงอะ โอ้รู้แล้ว บางทีอาจมีเหรียญอยู่ในกระเป๋านะ เฮ้ย นิโคลมีเหรียญแบ่งให้ฉันบ้างไหม ได้รอแป๊บหนึ่งนะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีอยู่ โอ้ไม่นะ เออไม่มีเลย อืม แล้วถ้าใช้ค้อนใหญ่ๆล่ะ แค่ทุบครั้งเดียวก็ได้กินแล้ว ตอนนี้หมากฝรั่งทั้งหมดก็เป็นของฉัน ว้าว ดูนี่สิ ลูกโป่งสีรุ้งอะ อี เลอะไปหมดเลย ใช่เห็นด้วย แย่ Oops. โอ้โทษที ว้าว ดูนี่สิเจ้าหมี เดี๋ยวก่อนนะว่าใครจะได้กินเร็วกว่ากัน เริ่มจับเวลา ไปกันเลย อร่อยจัง ฉันเป่าลูกโป่งได้ด้วยนะ นี่มันสนุกมาก เวลาใกล้จะหมดแล้ว แต่มันอร่อยจัง เฮ้อ เคี้ยวจนเหนื่อยแล้วอะ เฮ้อ มันยากมาก ยอมแพ้ซะ ฉันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว ไม่มีทาง
Yahoo!
เย้ ฉันชนะ นี่มันเจ๋งไปเลย
Awesome!
โอ้ ไม่นะ ร็อกซี่ หมากฝรั่งติดนะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันออกมาให้ โอ้ไม่นะ เอ๋ เธอเป็นไรไหม ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฮะ ฮะนั่นมันตลกมาก อะไรกันเนอะฉันได้ขวดที่เล็กที่สุด มันเล็กมากเลย ใช่แล้ว ส่วนฉันมีขวดที่ใหญ่กว่าโชคดีจัง อะไรอะ โอ้โห ขวดสุดมหึมา มันดีต่อใจฉันจริงๆ เอาล่ะ เริ่มเลย ก็ได้ แต่มันเล็กมาก หวังว่าจะมีรสชาติบ้าง ข้างในมีอะไรอะทำไมไม่ออกมา ลองทีนึง ได้แล้ว ออกมาให้หมดเลย โอ้ แค่นี้เองเหรอ ก็ได้มาลองเป่าลูกโป่งกัน อุ๊ย มีบางอย่างผิดพลาด เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
Okay.
ไม่ต้องห่วงนะแอนดี้ เดี๋ยวนายก็โชคดีบ้าง ทีนี้ตาฉันแล้ว เอาล่ะเปิดฝา บีบออกมา โอ้โห ลองจากด้านไหนดีนะ สุดยอด อร่อยมากๆเลย นี่มันดีจริงๆ แต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอนะ บีบออกมาให้หมดขวดไปเลย บีบออกมา บีบออกมา อีกนิดนึง ความอร่อยอัดแน่น ดีจัง หมดแล้วอ่ะ ฉันไม่ต้องการขวดนี้อีกแล้ว นั่นมันอะไรกันเนี่ย เอาล่ะ เป่าลูกโป่งกันดีกว่า อุ๊ย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะไม่นะ ต้องเอาสิ่งนี้ออกจากตาก่อน จะได้มองเห็นอีกครั้งหนึ่ง ค่อยยังชั่ว แต่ตลกแล้วก็สนุกจัง แล้วเข้ามอลลี่ตาเธอแล้ว ได้เลยเปิดฝา แล้วก็มาชิมขนมแสนอร่อยของฉันกัน โอ้แต่ฉันไม่มีแรงพอจะบีบออกมา เฮ้ย แล้วถ้าทำแบบนี้ล่ะ หรือว่าแบบนี้ หรือ แบบนี้อะ โอ้ยเย่ โอ้ยขอโทษนะทุกคน ทำยังไงดีอ่ะฉันมีไอเดียแล้วโทรศัพท์ของฉันอยู่นี่
Oh.
โอ้นี่ไงเข้ามาแล้ว ดูสิรถเครน ไงทุกคนหวัดดีฉันพร้อมจะช่วยเหลือแล้ว ค่ะ เอาเชือกมาพันขวดไว้ก่อน เรียบร้อยพร้อมแล้ว ทีนี้ก็ยกได้เลย โอเคได้เลย เปิดเครื่อง เยี่ยมมันถูกยกขึ้นไปแล้วเจ๋งอะไรอ่ะเออไม่นะ น้ำไหลลงมาที่ฉันหมดเลย ไม่ ดูสิแอนดี้ฉันคิดว่ามีอะไรแปลกๆกับโมลี่แล้ว เขายังชั่วหน่อยเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกัน เป่าอีกโอ้ดูเหมือนมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนๆฉันกำลังลอย ปล่อยเธอไปเถอะมาเล่นกันดีกว่า เอาสิ กระป๋องมันฝรั่งทอดเล็กๆอะไรกันนะ มันนี่มาเจ๋ง ดูมอลลี่สิแอนดี้ ว้าวฉันได้มันฝรั่งทอดสุดเบิ่ม แต่ว่าคนที่ได้เริ่มจะเป็นไทร่า ก็ได้มาดูกัน ฉันนี่เก่งจริงๆแล้วมันฝรั่งทอดของฉันอยู่ไหนอะอะไรหมดแล้วเหรอ ขยะก็ไม่ออกมา ดูเหมือนจะไม่เหลือแล้วจริงๆเอาล่ะ กินในสิ่งที่เรามี อืม อร่อยจังเลย แต่ว่าน้อยมากหัวเราะอะไรกันรีบเอาเข้าปากเลยแอนดี้ เปิดฝาโอ้โหฉันอยากกินขนมอร่อยๆแบบนี้มันนานแล้วอร่อยจังเลย อยากกินอีกสิบเต็มสิบไปเลย กินอีกกินอีก มากกว่านี้ ฮะ เจ๋ง กินให้หมดกระป๋องไปเลย ฉันชอบมันมากๆอะ แอนดี้กินได้น่าอร่อยจังฉันอยากกินเหมือนกัน เอออะไรอะ มือฉันติดอะเอาออกยังไงดีเนี่ย ออกมานะ มันติดแน่นมากเออเอ้ยช่วยฉันด้วย ช่วยหน่อยได้ไหมไทร่าแน่นอน โอ้ย เราดึงแรงเกินไป ช่างเถอะฉันจะกินขนมของแอนดี้โอ้ยไม่เหลืออะไรแล้วเป็นการช่วยที่ไร้ประโยชน์จริงๆหัวฉันหมุนไปหมดเลยอะไรเนี่ยเออแล้วมันฝรั่งทอดของฉันอยู่ไหนเห็นไหมอะไทร่าช่างเถอะแล้วมอลลี่ล่ะ เอาล่ะถึงเวลาของฉันแล้ว เปิดฝาเราไม่ต้องการมันแล้ว โอ้ย ขอโทษนะเพื่อนๆ เอาล่ะพลิกกระป๋องของเราหนักจังเลยอะ ไหน มีมันฝรั่งทอดมากมายรอฉันอยู่ เอาล่ะ ได้เวลาหม่ำกันแล้ว สุดยอด ดีจัง สุดยอดไปเลยอะฉันชอบมันมากๆ ฉันมีความสุขอย่างเหลือเชื่อ ยำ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  ดีจัง เธอกินได้เร็วขนาดนั้นได้ยังไงอะอร่อยจุ้งแต่ว่าเริ่มจะเหนื่อยแล้วอะยังมีอีกต้องเยอะ ทำยังไงดีอะฉันมีไอเดียแล้ว ฉันอยากได้หม้อใหญ่ๆแบบนี้ ใส่มันฝรั่งทอดลงไปเลย ค่อยๆนะ จากนั้นก็เปิดไฟ ใช่แล้วนี่เป็นไอเดียที่เจ๋งมาก มันฝรั่งละลายแล้ว จากนั้นก็ปิดเตา ทีนี้ใส่แว่นตาที่มีหลอดดูด ปลายหนึ่งอยู่ในหม้อ อีกปลายอยู่ในปาก มันกลายเป็นแว่นตาช็อกโกแลต อร่อยจังเลย
Yes.
มอลลี่แบ่งให้เราด้วยได้ไหมอะไม่หรอก มันไม่พอนะ งั้นก็ไทร่ารู้นะว่าต้องทำยังไง แต่เราก็มีหลอดเหมือนกัน มาเริ่มกันเลย เราจะกินเหมือนกัน อร่อยจัง รีบดูดก่อนมอลลี่จะสังเกตเห็น อะไรอะไม่มีอะไรขึ้นมาเลย เกิดอะไรขึ้น เอาหลอดออกไปเลยนะ มันเป็นของฉัน กินจนหมดเลยอะเหลือแค่หม้อว่างเปล่า ขอโทษนะมอลลี่ ตีมือกันหน่อย ฉันได้ช็อกโกแลตลูกเต๋าที่เล็กที่สุด เฮ้ย เจ๋ง ฉันได้ช็อกโกแลตลูกเต๋าขนาดกลาง ใช่แล้วเจ๋งไปเลย ฉันได้ช็อกโกแลตเยอะที่สุด โชคดีอย่างไม่น่าเชื่อ อยากลองแล้วแล้วแล้ว นี่ไทร่า ไม่ต้องรีบนะ มาเริ่มที่มอลลี่ ใช่ ฉันจะเริ่มก่อน ทำยังไงดีอะฉันมีไอเดียแล้ว มาลองใช้แหนบเล็กๆกัน เปิดลูกเต๋าของเรา เอาฝาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอ้ ดูเหมือนจะมีอะไรอยู่ข้างในด้วย สุดยอด มันคือเยลลี่หมี อยากลองเร็วๆแล้ว อืม อร่อยจังเลย ทีนี้ก็ปิดฝา ถึงเวลาลองชิมความอร่อย ดีจัง ช็อกโกแลตแสนวิเศษ อยากกินมากกว่านี้มันดีมาก อ๋อหมดแล้วยังไม่พอด้วยซ้ำ เอาของแอนนี่ดีกว่า เอามือออกไปนะ ขนมแสนอร่อยรอฉันอยู่ รีบมาลองกันเถอะ อืมสุดยอดไปเลย
Cool.
ดูเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในด้วย รีบเทลงมาที่โต๊ะกันใช่แล้วมันคือลูกกวาด โอ้โห ดีอะจะกินยังไงดีนะ ไอเดียสุดบรรเจิด มาใช้หลอดกินกันเถอะ มันยิ่งสะดวกขึ้น ใช่แล้ว ดีจังเลย จะกินลูกกวาดในรวดเดียวพุงฉันเต็มไปด้วยลูกกวาด ไม่ต้องใช้หลอดแล้ว และนี่คือช็อกโกแลตสุดเข้มข้น
Amen.
จะกินด้วยสองมืออย่างมีความสุข มันดี อร่อย กรอบแล้วก็หวานมาก ตาเธอแล้ว มาลองกันเถอะ
No.
ไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ใช่แล้ว ต้องมาตรงนี้แหละจุดสูงสุด อืม ช็อกโกแลตบอลตลกจัง มาลองชิ้นนี้กันดีกว่า ใช่ อร่อยจังเลยอ๋อมีไส้ด้วยอะโชคดีจัง ได้กินไส้ แล้วช็อกโกแลตก้อนข้างในมีอะไรด้วย มีขนมหวานสาหร่ายมากมาย เย้ทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันมีความสุขจังเลย เอาล่ะมอลลี่ มาขอให้ไทร่าแบ่งเรากันดีกว่า แบ่งเราด้วยนะ โทษทีนะทุกคนไม่แบ่ง
No.
โอ้งั้นเหรอ ฟังนะมอลลี่ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ใส่หน้ากาก และเราจะทำงานกับไฟ อร่อยมากจนหยุดกินไม่ได้เลย อยากกินทุกอย่างกินให้หมด ออกมาแล้วลูกกวาดเป็นของเรา อะไรอะขนมของฉันอยู่ไหน โทษทีนะไทร่า งั้นนายก็วอนเองนะแอนดี้ กินสิ มันพอสำหรับทุกคนนะ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย ขนมอร่อยมากๆ เอาสิ เจ๋ง กินสิมอลลี่ไม่ต้องอาย